นี้มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับสถานการณ์ราคาทองคำค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นราคาก็ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะต่อเนื่อง อาจจะมีจังหวะที่ย่อลงมาบ้างนะคะแต่ว่าโดยดูทิศทางแล้วเนี่ยก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันมาสอบถามถึงกลยุทธ์การทำกำไรในช่วงนี้ผ่านช่วง Special Analysis ค่ะ พูดคุยกันเป็นประจำนะคะกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณศินิราชครับ
ดูจากทิศทางแล้วแม้จะมีช่วงที่ย่อลงมาบ้างแต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังคงเห็นเทรนด์ทองคำยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่เลยนะคะทาง YLG ประเมินสัญญาณในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะต้นเดือนสิงหาคมนี้ไว้ยังไงคะ
ครับต้องต้องบอกว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมตัวทองคำถือว่ายังเป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังเพราะว่าราคาทองคำขยับขึ้นมาค่อนข้างมากแต่ว่าถ้าดูจากแรงขายในระยะสั้น ก็ปรากฏว่าแรงขายยังถือว่าค่อนข้างน้อย ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานยังค่อนข้างหนุนในส่วนของราคาทองคำดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำเอาไว้ก็ยังสามารถถือลุ้นเพื่อไปรอลุ้นว่าราคาจะผ่านในส่วนของแนวต้านหรือเปล่าถ้าผ่านได้ก็สามารถถือต่อแต่ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายบางส่วนแล้วก็เก็บถือบางส่วนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง ทั้งนี้แนวโน้มหรือโมเมนตัมทองคำยังได้รับแรงหนุนหลักๆจากทิศทางดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับตัวหรืออ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ดอลลาร์ได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากทิศทางสกุลเงินยูโรที่กลับมาแข็งค่าขึ้น หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนค่อนข้างสดใสโดยเฉพาะข้อมูลเงินเฟ้อ ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนเริ่มปรับคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อาจจะสามารถคุมเข้มนโยบายการเงินหรือปรับขึ้นดอกเบี้ยได้ปัจจัยดังกล่าวก็เลยกระตุ้นให้ยูโรแข็งค่าในระยะสั้น ก็จึงกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกดดันดอลลาร์เพิ่มเติม ขณะที่ล่าสุดสถานการณ์การเมืองในฝั่งสหรัฐก็ดูคุกรุ่นมากขึ้นเมื่อในส่วนของตัวโดนัลด์ทรัมป์เองมีการสั่งปลด ตัวผอ.ฝ่ายสื่อสารคนใหม่หลังจากมีการแต่งตั้งไม่ถึงสิบวันสถานการณ์ดังกล่าวก็แสดงให้เห็นถึงสถานการณ์การเมืองและความวุ่นวายในการบริหารประเทศของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งยังคงส่งผลเชิงลบโดยรวมต่อดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็เลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงราคาทองคำเอาไว้ครับ
ค่ะ แนว ต้านถัดไปที่ทาง วาย แอล จี มองไว้คุณวรุษมองไว้ถึงตรงไหนคะ
ครับในในระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าผ่านได้หรือยืนได้เนี่ยเราประเมินว่าน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งระดับ หนึ่งสองเจ็ดแปด ต้องจับตาใกล้ชิดว่าราคาจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะเกิดการปรับฐานและการอ่อนตัวลงมาบ้างแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยจะขึ้นต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการย่อตัวหรือการปรับฐานลงในระยะสั้นเราประเมินว่าถ้าไม่หลุดระดับ หนึ่งสองหกหนึ่ง โอกาสที่ราคาจะผ่านหรือขึ้นไปทดสอบ หนึ่งสองเจ็ดแปด เนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าราคาเกิดอ่อนตัวลงจนหลุดระดับ หนึ่งสองหกหนึ่ง แต่ไม่หลุดระดับ หนึ่งสองห้าสี่ เราก็ยังให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะสั้นเป็นบวกเหมือนเดิมครับ
อืม เพราะฉะนั้นแสดงว่าช่วงนี้ก็ยังคงถ้ามีลองอยู่ถือได้ ถ้าผ่านต้านได้ยังถือต่อได้นะคะ จนถึง หนึ่งสองเจ็ดแปด
ใช่ครับ
มาถึงภาพรวมของเอ่อตลาดอนุพันธ์กันบ้างนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าโดนกดดันมาค่อนข้างเยอะ วอลุ่มการซื้อขายก็หนาแน่นด้วย วันนี้ประเมินสัญญาณยังไงต่อคะ
ตัว เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งเจ็ด นะครับหลังจากโดนในส่วนของกลุ่มนักลงทุนต่างชาติและกลุ่มสถาบัน มีการขายออกมาหรือว่ามีการ short สุทธิเมื่อวานค่อนข้างมากทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกเนี่ยลดลงมาบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากดัชนีมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงดังนั้นเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นได้บ้างนะครับ ในช่วงเปิดตลาดวันนี้เนี่ยเราให้จับตาโซนแนวรับในโซน เก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถ้าดัชนียังยืนได้หรือว่าไม่หลุดระดับ เก้าเก้าสาม เราประเมินว่าน่าจะมีการ rebound ขึ้นหรือการดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบแนวต้านระดับ เก้าเก้าแปด ถึงระดับ พัน จุด โดยรวมเนี่ยถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ พัน จุดเราแนะนำให้ปิด long position แล้วก็กลับไปเปิดสถานะ short เนื่องจากถ้าในส่วนของนักลงทุนต่างชาติและกลุ่มสถาบันยังขายต่อเนื่องสุทธิก็อาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็น sideway up เริ่มเปลี่ยนแนวโน้มหรือโมเมนตัมกลับมาเป็น sideway ประกอบกับในส่วนของปัจจัยพื้นฐานภายในโดยเฉพาะผลประกอบการที่มีการเปิดเผยออกมาก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนักขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีท่าทีคุมเข้มเกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงส่งผล เชิงลบต่อภาพรวมของดัชนีในระยะสั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในลักษณะของการปรับฐานหรือการย่อตัวลงมาในระยะสั้นณปัจจุบันเพื่อปรับพอร์ตหรือปรับสถานะ